เธอก็ไม่รู้ว่าพวกเรานั้นเป็นมนุษย์ที่เหนือสิ่งใดไม่กลัวอะไรแก่เกิดใครไม่มีทางจะแพ้ผู้ใด
สัตว์ร้ายอย่าเฝ้ารอก่อนที่มันอาจบอกจ้องเราอยู่ก็อย่าฟังและก็คิดว่าสักวัน
ถ้าหากมีสมองก็จะไตรตรองสิ่งที่สวมแนบชิดกายนี่จะยืนยันตัวเราเองมนุษย์มีสิ่งนี้ทุกคนไม่อาจดี หลบให้ดีชะตานี้ไม่อาจหลีกหนี เลยจะล้มให้ตายหมดเลย ผู้ชีไทยชะตาที่ตรึเราเมื่อถือกำเนิด
เป็นเนื้อเปีย น้ำตามันหลั่งไหล ก็จะมีเพียงแค่เธอเข้ามาคอยปาทิ้งไป
เพราะฉะนั้นจะมีแค่เรานับใช้กันโดยไม่นำชีวิตไปอยู่ด้วยกัน